โอ้ เราผู้มัวเมาในโลภะทั้งหลาย สายตาของท่านช่างมืดบอดเสียจริง กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่พอดีเลย เจ้ามาถูกจังหวะจริงๆ ดูท่าฟ้าจะยังไม่ยอมให้ข้าตายง่ายๆสินะ ถึงกับส่งอัครธิการจากลัทธิเทวธมินเข้ามาช่วยเลยงั้นหรือ ไหนๆก็มาแล้วเพราะงั้นช่วยพวกเราหน่อยเถอะ พวกเจ้ากับทรอยเวนเองก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วไม่ใช่หรือไง แบบนั้นก็เท่ากับว่าร่วมมือกับพวกเราด้วย ข้าอุตส่าห์ขอร้องด้วยตัวเองเลยนะ เพราะงั้นได้โปรดช่วยพวกข้าด้วย เพื่อวันพิพากษาที่ใกล้มาถึงข้าอาจจะช่วยเจ้าได้แต่อย่างไรก็ตาม เอกสารที่เกี่ยวข้องกับทรอยเวนอยู่ที่ไหน เจ้าจะถามเอกสารนั่นไปทำไมมันคือแหล่งรายได้ของข้า คิดว่าข้าจะไม่ซ่อนมันเอาไว้ดีๆหรือไง ถ้าเจ้าต้องการเงินละก็ข้านี้ยินดีจ่าย <coughs> ช่างเป็นคนหยิ่งผยองและโง่เขลาเสียจริง คิดจะทำให้แผนการอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แปดเปื้อนหรือยังไงเจ้าคนบาปไร้ศรัทธา พอแล้วฆ่ามันซะ ต่อให้เจ้าตายไป ก็ยังมีผู้คนอีกมากมายที่พร้อมจะถวายทรัพย์สินเงินทองให้กับพวกเราอยู่ดี ก็ข้าขอโทษ มะไม่นะ ได้โปรดข้าผิดไปแล้ว ขอโทษที่ข้าได้ล่วงเกินอัครธิการได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิด ถ้าข้าตายตอนนี้ทรอยเวนก็จะต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยต่อไป เออ รีบเผาเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับทรอยเวนเดี๋ยวนี้ แล้วก็เลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลย เพราะมันจะเป็นประโยชน์กับตัวเจ้าเองมากกว่า พระองค์กำลังเฝ้าดูทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าอยากรอดก็รีบทำซะ ทะลวงไปด้านในเลย อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ฮะ พวกท่านทั้งหลายจงยินดีเสียเถิด ถึงเวลาทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ตามพระคัมภีร์แล้ว ในที่สุดก็ปรากฏตัวจนได้สินะ อัคราธิการแห่งลัทธิเทวธมิน พระองค์จะเสด็จลงมาด้วยโลหิตของพวกเรา ด้วยเลือดของพวกเรา พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จลงมา จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเสีย สรรเสริญ สรรเสริญพระองค์ ถึงจะคิดไว้แล้วว่ามีลัทธิที่พวก ถึงจะคิดไว้แล้วว่ามีลัทธิของพวกซ่อนอยู่ด้านในก็เถอะแต่ไม่นึกเลยว่าจะถึงขั้นส่งอัคราธิการมาที่นี่ด้วยตัวเอง บ้าชะมัด พวกมันถาโถมเข้ามาไม่หยุดเลยแบบนี้จะไหวเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าระดับอัคราธิการจะมาที่นี่ แย่ละสิเรื่องมันยุ่งยากกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีก หรือจะเรียกว่าเข้าทางชั้นดีนะ เพียงเท่านี้ก็มีข้ออ้างในการลงมือแล้ว ดูเหมือนจะถอยไม่ได้แล้วสินะ จากนี้ไปฉันจะเป็นคนนำทางเอง พวกที่ขวางทางแลกหน้าฉันไม่ปล่อยเอาไว้หรอก ฉันจะล้างบางพวกมันที่นี่ให้สิ้นซาก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ อย่าลืมจุดประสงค์ที่เรามาที่นี่สิครับ เราต้องยึดเอาเอกสารก่อนที่พวกมันจะทำลายทิ้งทั้งหมดนะ ทีโอดูเหมือนฉันจะประเมินนายสูงเกินไปสินะ ในเมื่อศัตรูเปิดเผยตัวแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องหาหลักฐานอีกต่อไป ไม่ครับผมไม่เห็นด้วย การที่พวกมันลงมือขนาดนี้ แสดงว่ามีบางอย่างที่มันไม่ยอมให้พวกเราได้ไปเด็ดขาดไง เข้าใจแล้วแล้วนายจะจัดการยังไงล่ะ ตอนนี้ไม่ว่ายังไงก็ต้องหาทางฝ่าเข้าไปก่อนใช่ไหม ใช่ครับ แต่ถ้ารอให้ฝ่าออกไปพวกมันก็คงทำลายหลักฐานจนหมดแล้ว ผมมีวิธีครับ เปิดใช้งานประตูสมองความสามารถของจิตประสานมังกรขยายขอบเขตเป็นอย่างมาก ใช้จิตประสานมังกรเพื่อวิเคราะห์พื้นที่โดยรวม ถึงจะไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ว่าท่านมังกรทมิฬเองก็เคยบอกเอาไว้ งั้นลองปล่อยให้เขาจัดการดูก็แล้วกัน มัวมองไปทางไหนกัน ก็ได้งั้นฉันจะลองเชื่อนายดูสักครั้ง พวกเราจะจัดการตรงนี้เองนายไปยึดหลักฐานมาให้ได้ล่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเองครับ เชิญเลยครับนายน้อยผมเปิดทางเอาไว้ให้แล้วครับ นายน้อยงั้นเหรอนี่นายไปเรียกคุณชายแบบนั้นได้ยังไง ขอบใจทั้งสองคนมากนะ เวทคุ้มกันแห่งมังกรอัศนี ประตูมังกร เอกสารลับสุดยอดระดับนั้นพวกมันไม่ไว้ใจให้ใครทำลายแทนหรอก หากมีคนที่เหมาะสมที่จะทำหน้าที่นั้นล่ะก็มีแต่ต้องเป็นคอรัสเซเลสเท่านั้น เจอตัวแล้ว คอรัสเซเลส ภารกิจเนื้อเรื่องนี่คือโอกาสในการสะสางพันธะในอดีตจงหยุดแผนการของพวกมันให้ได้